嵐起こるスタジアムに同じ想い胸に抱きしめ、戦う戦士どこまでも信じた道を走り続けろ。限りない過ちを打ち砕く、それが使命さ。その正義呼び覚ませ、命をかけて熱い風受け止めろ永遠。
วงการกีฬาไอออนลีกหรือวงการกีฬาที่มีผู้เล่นเป็นหุ่นยนต์ องค์การที่เป็นผู้จัดการด้านนี้คือองค์การดาร์กซึ่งทำให้วงการกีฬาเน่าเฟะเพราะไม่เคยเล่นถูกกติกาเลยแต่ต้องถูกทีมซิลเวอร์แคสเซิลแย่งความนิยมของคนดูไปเพราะเป็นทีมเดียวที่เล่นอย่างถูกกติกาขาวสะอาดที่สุด องค์การดาร์กไม่พอใจจึงต้องการทำลายทีมซิลเวอร์แคสเซิลให้ได้เร็วที่สุดโดยสั่งให้แข่งเบสบอลกับทีมมืออาชีพทั้งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนจนลูกทีมต่างก็สะบักสะบอมไปตามๆกัน ถ้ายังมีลูกควงสว่านของดาร์คคิงซิลเวอร์แคสเซิลก็ไม่มีทางชนะได้เลยแต่ลูก 44 โซนิกของแมกนัมเอสก็ทำให้ดาร์คคิงตกใจไปตามๆกัน แต่แมกนัมเอสก็ยังต้องการให้มือดาบที่ท้าประลองฝีมือด้วยมาร่วมทีมเพราะคิดว่าจะต้องทำลายลูกควงสว่านเจโนไซได้อย่างแน่นอน เสนอตอนปาฏิหาริย์ช่วงท้ายการแข่งขัน
เยอะ ยา ล้มเหลวอีกแล้วเหรอเนี่ย ทำไมสมาธิของเราไม่เคยสงบนิ่งอีกเลย มันเหมือนกับว่า มือสองข้างของเรา กำลังลังเลอะไรบางอย่างอย่างนั้นแหละ
ยุบ
รับได้แล้ว
งั้นต่อเลยนะ เฮ้ย
ยา รับได้แล้ว ไม่ปล่อยให้ตกแล้วนะ
นั่นแหละอย่างนั้นละดีแล้วริวเคนเก่งขึ้นมากเลย ต่อไปเลย
ได้เลย ขว้างมาเลยพวก
เอาละนะ เฮ้ย
ยา ฮะ
เป็นไรไปมองลูกไว้อย่าให้คลาดสายตาสิ
ขอโทษที
เอาละนะ
เอา เฮ้ย อ้าวโธ่
ตั้งใจหน่อยนายจะพลาดเพราะคิดแต่จะเอามือรับเท่านั้น นายต้องทุ่มพลังทั้งตัวเพื่อหยุดบอลเอาไว้ให้ได้
หน่อยแน่
ไปแล้วนะ เฮ้ย
ทำยังไงก็ได้ให้รับได้ก็พอใช่ไหม ยา โอ้
รับได้แล้ว
รับได้แล้ว
ดีมากเลยอย่างนั้นแหละแค่รับบอลให้ได้ก็ใช้ได้แล้ว ต่อไปเลย
ได้เลย เอามาส่งมาเรื่อยๆส่งมาเฮ้ย ยา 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 โจ้ย เฮ้อ สงสัยต้องติดบาเรียตรงนี้ด้วยละมั้ง
โค้ชเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างอะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีอะไรเหรอ
เปล่าหรอกทุกคนตั้งใจเต็มที่เลยนะ
แข่งนัดต่อไปมีโอกาสชนะมั้งมะ
มันคนละเรื่องกันชนะไม่ชนะมันอยู่ที่ดวงนะ
อะไรกันล่ะอย่าคิดแบบนั้นสิเราต้องชนะไปเรื่อยๆได้นะ อันนี้
นี่มันอะไรกันล่ะฮะ
เคล็ดลับเบสบอลน่ะ เราน่าจะได้วิธีเอาชนะพวกดาร์กจากในเรื่องนี้บ้าง
ถ้าจะให้ชนะง่ายนิดเดียว
ไงจริงเหรอคะ
ก็แค่ทำคะแนนให้ได้มากกว่าคู่แข่งก็ชนะได้แล้ว
แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ
นั่นนะสิที่มันยากละ
ตายเป็นโค้ชทั้งทีคิดอะไรจริงจังหน่อยไม่ได้เหรอ
ก็คงได้ละมั้ง
ขอเถอะ
ว่าไงนะครับ จะให้รับเจ้าหุ่นที่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นมือตีนประจำทีมเหรอครับ
ตอนนี้มีแต่เจ้านี่เท่านั้นที่รับมือลูกขว้างปีศาจ44โซนิกได้นะ
ครับ
หรือว่าแกมีอะไรไม่พอใจผลงานของ Section X อย่างนั้นหรือแบล็กแมนนะ
โอ้ย เปล่าครับแต่ว่ามือตีไม้ที่สี่ของเราก็คือโกอาร์มนี่นา
ช่างมันเถอะนาเรื่องนั้นหุ่นโง่ๆที่เอาแต่ยืนเซอร์เวลาเจอลูกขว้างปีศาจ44โซนิกจะเอามันไว้ทำไมกันถ้ามันตีโต้ไม่ได้ก็ไม่ต้องให้มันลงแข่งหรอกจำไว้
ครับ
หน้าที่ควบคุมหุ่นนักกีฬาไอออนลีกเป็นหน้าที่ของแก หวังว่าแกคงจะเข้าใจนะเจ้าหนวดอย่าพลาดให้มันบ่อยนัก
ครับผม
เฮ้ยหน่อยนะ ไม่ยา
พอเถอะนะพี่
เฮ้ยปล่อยฉันนะปล่อยปล่อย
ปัดโธ
ไม่
ใจเย็นๆหน่อยเถอะนะนี่เป็นคำสั่งผู้จัดการใหญ่ทำใจเถอะนะ
ฉันรู้ดีนะ
รู้ดีทำไมทำแบบนี้ฉันก็แค้นใจพอกับพี่ แต่เก็บความแค้นครั้งนี้เอาไว้ในการแข่งขันครั้งต่อไปดีกว่า
ถ้าเป็นแบบนี้ละก็ ฉันจะทำลายพวกซิลเวอร์คัสเซิลให้หมด ไม่เหลืออะไรแม้แต่เพียงคนเดียว
ลูกควงสว่านเจโนไซด์เลยครับ
เราดูภาพช้านะ ตรงนี้ไง ลูกบอลมันเปลี่ยนสภาพไปหมดเลย จังหวะที่ลูกโดนไม้จะแปรสภาพเป็นมุมโค้งเอียง แล้วก็ตรงเข้าหาไม้เองได้ด้วยนะ แต่ว่ายิ่งตีลูกได้ตรงเท่าไหร่ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น พูดให้ชัดก็คือถ้าคนตียิ่งเก่งเท่าไหร่ก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น
แต่มันก็ต้องมีวิธีบ้างสิครับโค้ช
บูอาร์เมอร์ก็ตีได้ จังหวะที่ลูกบอลโดนไม้น่ะ เขาไม่ได้สะบัดไม้ออกไปแต่เขากลับเอียงไม้ลงด้านล่างแทน แล้วก็ส่งลูกไปยังตำแหน่งที่ตัวเองถนัดมากที่สุด แล้วเตะเวียงออกไปอย่างสุดแรงแน่นอน นี่เป็นปฏิกิริยาโต้ตอบของบูอาร์เมอร์เท่านั้น
แต่ถ้าเราถอนไม้มาด้านหลังทำลายพลังของลูกให้ได้และเพิ่มแรงเหวี่ยงออกไปแล้วล่ะก็
พอจะมีใครที่น่าจะตีได้หรือยังไง
ตอนนี้ยังไม่ไหวหรอกครับแม้แต่ผมเอง ก็ยังทำไม่ได้
งั้นเหรอ ก็คงจะอย่างนั้นละมั้ง
แต่ว่า ถ้าไม่นับคนในทีมของเราก็ยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่นอกทีม คิวามิจูทาโร่ จอมดาบที่มาท้าประลองกับผมเมื่อวันก่อนไงล่ะครับโค้ช
แต่เขากลับขึ้นเขาไปแล้วนี่นะ
ใช่ครับเขากลับไปแล้ว แต่เขาจะต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอนครับ
อะไรนะ
ถ้าเขาเข้าใจความรู้สึกของลูก44โซนิกแล้วก็ต้องกลับมาอีกแน่ๆ
อ๋อเขาไปอยู่ในหุบเขาลึกเลยนะเนี่ย ว่าไงล่ะไม่คิดจะกลับเข้าไปในเมืองแล้วเข้าไปอยู่ในทีมเก่งๆเขาบ้างเลยหรือยังไง
เขาปฏิเสธ
อย่าพูดแบบตัดน้ำใจไมตรีแบบนั้นสิว่าแต่ว่านะ แค่นี้ เนี่ยมีมาแค่นี้เนี่ยพอหรือเปล่าไม่รู้ว่าไอ้เงินรวบหน้ามากมายเยอะแยะขนาดนี้มีทีมไหนเขาให้กับเรานะจะบอกให้นะ จ้า เงินจ๋าเงิน เฮ้ยหมด
จะคนหมดซบ คิดว่าเงินจะมาเปลี่ยนใจข้าได้งั้นเหรอ ใส่หัวกลับไปให้เร็วที่สุดเลย
แล้วแกจะได้รู้ว่าขัดคำสั่งองค์การดาร์กเราจะเป็นยังไง
ถึงตอนนั้นเราจะรู้ว่าเป็นยังไง นี่
โอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว เจ็บใจนักจริงๆเลยทีเดียวนะ คอยดูนะแกต้องเจ็บตัวแน่
ถึงตอนนั้นเราจะรู้สึกบางอย่าง
โอ้ย
ตอนนั้นเรามีความรู้สึกแปลกๆว่า
จะไปไหนล่ะจูทาโร่
ฝีมือของข้า มันยังไม่ถึงขั้น ข้าจะกลับไปฝึกที่ภูเขา
ทำไมนายจะต้องหลบไปฝึกอยู่ตามลำพังคนเดียวด้วย
ฮะ
เฮ้ย
ย่า
นายเองก็เข้าใจดีอยู่แล้วนี่ แต่นายกลัวที่จะต้องเดินทางใหม่เท่านั้นเอง วิถีทางของคุณนักกีฬาไอออนลีกคือการแข่งขันกีฬาเท่านั้น
แม็กนัม คราวนี้เราจะได้เห็นดีกัน
รอบแรกนะครับดาร์กเป็นฝ่ายบุกก่อน ตอนนี้มาที่3โกมาสครับ ยัง two out two strike no ball ครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
Strike พัตเตอร์ มาแล้วครับลูก 44 Sonic โกมาสตีไม่โดนเลยครับ
คราวนี้แหละจัดการมันเลยตกลงนะ
ตกลง
จำไว้นะ อย่าไปรับลูกหัวสว่านเจโนไซด์เด็ดขาด ต้องรอจังหวะก่อนต้องอดทนเอาไว้เข้าใจไหม
เฮีย Strike พัตเตอร์เอา ทีมซิลเวอร์ทำอะไรลูกควงสว่านเจโนไซด์ของโกอาร์มไม่ได้เลยนะครับมือตีไม้หนึ่งไม้สองก็พลาดหมดทั้ง3ครั้งเลยครับ เอาละครับถึงมือตีไม้ที่3คือแมกนัมเอสแล้วครับจะมีวิธีทำลายลูกควงสว่านเจโนไซด์ได้หรือเปล่าครับ
ฉันจะไม่ปล่อยแกยืนดูอยู่เฉยๆได้หรอกนะรับรองได้
เฮีย แมกนัมเอส dead ball พัตเตอร์ได้1 base แมกนัมเอสได้ไปที่ base 1แล้วครับโกอาร์มีแผนอะไรอีกล่ะเนี่ย
ช่วยหน่อยนะบูอาเมอร์
คนที่มาเป็นพัตเตอร์แทนก็คือบูอาร์เมอร์ที่เคยตีลูกควงสว่านเจโนไซด์ได้ครั้งหนึ่งแล้วครับ
คราวนี้แกไม่รอดแน่
ไอโด บูอาเมอร์ เสร็จกัน อะไรอะ ฮะ
เข้าไปกันเถอะ เฮ้ย ยา โทษทีนะ
เอาไปเลยจัดการมันเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
คราวนี้แหละ
เอา three out เปลี่ยนข้างยอดมากครับลุยกันสะใจจริงๆครับไม่รู้ว่าแมกนัมเอสจะขว้างลูกต่อไหวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรใช่ไหมแมกนัมเอส
ไม่เป็นไร ทุกคนไปประจำที่ของตัวเองเถอะ
รอบสองแล้วครับดาร์คคิงจะเริ่มจากไม้ที่4คือโกอาร์มนะครับ
เข้ามาเลยแมกนัมลองคว้างลูก44โซนิกมาสิ
ฉันขว้างแน่ ไม่ต้องมาท้าฉันหรอกนะ
โอ้โหเป็นลูก44 Sonic จริงๆซะด้วยนะครับเจ็บขนาดนี้ยังขว้างไหวนะครับแต่อุ๊ยดูท่าทางแปลกๆนะครับ
แมกนัม เป็นหรือเปล่าแมกนัม
ไม่เป็นไรครับ
อย่าฝืนเลยนะไหล่ซ้ายของนายเสียหายมากนะปริมาณเชื้อเพลิงก็ผิดปกติด้วยอาจจะรั่วได้ ฉันว่านายใช้ลูกธรรมดาไปก่อนดีกว่า
ไม่ครับผมไม่เป็นไร
44 Sonic แล้วครับโกอาร์มยืนเซอร์เลยครับ
<laughs> พลังลดลงไปเยอะเลยนี่นะ
แม็กนัม ถ้านายใช้ลูก44 โซนิกอีกแล้วก็นายจะทนไม่ไหวนะหยุดเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับโค้ชแต่ถ้าผมเลิกตอนนี้ จะมีหน้าไปพบเจ้าหมอนั่นตอนที่เขามาที่นี่ได้ยังไง
ว่าไงนะ
ผมต้องขว้างด้วยลูก44โซนิกไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย
<laughs> เสร็จฉันแน่ละเฮีย
โอ้โหตีได้แล้วครับโกอาร์มทำลายลูก44 Sonic ได้แล้วไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเป็นลูกโฮมรันครับท่านผู้ชมครับแมกนัมเอสได้แต่ยืนตะลึงนะครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ซิลเวอร์แคสเซิลหมดอนาคตแน่ๆครับ9 รอบแล้วยัง two out อยู่เลยนะครับแมกนัมเอสทำท่าจะไปไม่ไหวนะครับดาร์คคิงได้คะแนนนำไปแล้วนะครับ3 คะแนนครับท่านผู้ชม
เบสบอลนะถ้าตีไม่โดนก็ไม่มีทางชนะหรอกครับอย่างนี้แสดงว่าลูกควงสว่านเจโนไซด์เหนือกว่าลูก44โซนิกอยู่แล้ว
โค้ชครับขอร้องนะให้ผมตีดีกว่า ปล่อยแบบนี้เรามีทางแพ้แน่ผมยอมไม่ได้นะ แค่รอจังหวะผมทนไม่ไหวหรอก เราต้องสร้างโอกาสด้วยมือของเราเองนะครับโค้ช โค้ชครับ ถ้างั้นก็ตามใจพยายามอย่างเต็มที่แต่อย่าโลภมากเกินไปก็แล้วกันเดี๋ยวจะพลาด ครับ เอาละเข้ามาเลยโกอัน
เชื่อคนทรยศหักหลังเฮีย
อีกแล้วครับลูกควงสว่านจะโดนไส้อีกแล้วครับท่านผู้ชม
อะไรนะ หน่อยนะ
มักวินนี่ทำได้สำเร็จจริงๆด้วยครับ
ยังช้าไปพวก
ว้าวสำเร็จแล้ว
ดีมาก
เอาละครับชักจะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วครับพัตเตอร์คนต่อไปไม้ที่3แมกนัมเอสครับ
จะมีหน้ามาแข่งได้อีกอย่างนั้นเหรอแมกนัมเอสคอยดูนะแกต้องกลายเป็นเศษเหล็กแน่เฮีย โอ้โอ้
โอ้ยโยโย่ dead ball อีกแล้วครับแมกนัมเอสแย่แล้วแต่ซิลเวอร์แคสเซิลมีโอกาสวิ่งไปที่เบส2ฟรีๆเลยครับ ต่อไปเป็นตาของบูอาร์เมอร์ที่เคยรับลูกควงสว่านเจโนไซด์มาแล้วแต่ว่าวันนี้จะโชคดีอีกหรือเปล่าคอยดูนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องเป็นอย่างเมื่อกี้นี้อีกนั่นแหละ เฮีย อะไรนะ
เสร็จแล้ว
ลูกบอลตรงไปที่หน้าเซนเตอร์พอดีนะครับแต่มักวินนี่วิ่งเข้าไปก่อนเรียบร้อยแล้วครับ เซฟเร็วจริงๆเลยครับมักวินนี่วิ่งถึงก่อนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เบส3คือแมกนัมเอสเบส2คือบูอาร์เมอร์นะครับ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะใช้ลูกควงสว่านเจโนไซด์จัดการพวกแกให้สิ้นซากเลยคอยดู
ลูกอะไรก็ขว้างไว้นะ
เฮีย
อย่า เย้ย
แย่แล้ว
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นการแข่งขันที่โหดเหี้ยมจริงๆถ้าไม่มีใครตีแทนก็ต้องถือเป็นเอาและจบการแข่งขันเลยนะครับ
ไม่ไหวเสียหายมากเกินไป
ทำไงดีล่ะคะ
เราไม่มีทางสู้ละ ให้คนอื่นลงมาตีต่อก็ต้องโดนเหมือนกัน
พอครับให้ผมตีแทนนะครับ
ผมด้วยครับ
ให้ผมครับ
ให้ข้าตีเองดีกว่า
อ๋อจูทาโร่
ทีมซิลเวอร์ส่งพัตเตอร์ลงมาแล้วครับตกลงว่าแข่งต่อนะครับ
แกจูทาโร่อย่างนั้นเหรอถือว่านี่เป็นการต้อนรับกันแล้วกัน รับให้ได้นะ เฮีย
มองเห็นแล้ว
ว่าไงนะ เป็นไปได้ยังไงกัน ตายซะตายซะเถอะ ตายซะเถอะ
โย โฮมรันครับโฮมรันครับท่านผู้ชมครับคะแนนกลายเป็น 4-3 ซิลเวอร์แคสเซิลเอาชนะไปในวินาทีสุดท้ายจนได้ครับอ้อ
とても綺麗な星の夜、光の束さえも気づこうとしない君たちに本当の夢伝えたい。この星がなくしかけてる優しさ探そうよ。君たちのハートで感じてほしいの。だから見上げてごらんよプラネット、寄り添う星空プラネット、夢を注いでくれるよ。